สวัสดีครับนักเรียนครับก็ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของบทที่ 2 เช่นเดิมนะครับเรื่องของการวิเคราะห์แล้วก็การนำเสนอข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับซึ่งในคลิปนี้นะครับเราก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของแผนภูมิรูปภาพนะครับแล้วก็แผนภูมิวงกลมนะครับเพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์ของคลิปนี้นะครับเราก็จะมาสู่ในเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยแผนภูมิรูปภาพนะครับแล้วก็การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพด้วยแผนภูมิวงกลมนั่นเองนะครับ การวิเคราะห์แล้วก็การนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภาพนะครับแผนภาพเนี่ยก็จะแยกออกเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลด้วยแผนภูมิรูปภาพนะครับแผนภูมิวงกลมนะครับแล้วก็แผนภูมิแท่งนะครับซึ่งมีด้วยกัน3ลักษณะด้วยกันนะครับที่เราจะพูดกันในบทนี้นะครับของเรานะครับ การวิเคราะห์ข้อมูลแผนภูมิรูปภาพนะครับก็แผนภูมิรูปภาพหรือพิกโตแกรมเนี่ยนะครับก็จะเป็นการนำเสนอข้อมูลนะครับโดยใช้รูปภาพนะครับหรือสัญลักษณ์นะครับแสดงความถี่ของข้อมูลในแต่ละข้อมูลนะครับซึ่งจะมีการกำหนดในแผนภูมิหรือสัญลักษณ์ในแต่รูปว่าแทนความถี่เท่าใดนั่นเองนะครับอย่างรูปตรงนี้นะครับเราก็ใช้รูปสัตว์เนี่ยในการแทนความถี่ของข้อมูลในแต่ละค่าอย่างเช่นหมูเป็ดกระต่ายนะครับเต่าแล้วก็อะไรครับสิงโตเนี่ยก็ให้1รูปเนี่ยแทนด้วยความถี่เท่ากับ5หรือสัตว์ทั้งหมด5ตัวด้วยกันอย่างเช่นตรงนี้นั่นเองนะครับ ก็ นะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับอย่างตัวอย่างของเราเนี่ยก็จากคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับหมู่เลือดถูกไหมครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเรานำเสนอข้อมูลด้วยตารางความถี่ที่แบบจำแนกทางเดียวเนี่ยก็มีกรุ๊ปเลือด A เนี่ยคือความถี่เท่ากับ5นะครับ B มีความถี่เท่ากับ8นะครับ AB มีความถี่เท่ากับ4นะครับ O มีความถี่เท่ากับ13นะครับซึ่งจากข้อมูลตรงนี้เราสามารถเอามานำเสนอข้อมูลด้วยรูปแบบของแผนภูมิรูปภาพได้นะครับโดยที่เราก็ต้องกำหนดว่า1รูปเนี่ยแทนเท่าไหร่นะครับอย่างตรงนี้เนี่ยเราให้1รูปเนี่ยครับให้เป็นรูปคนเนี่ยนะครับคือแทนจำนวนชาวบ้านนะครับ2คนนะครับ1รูปแทนชาวบ้าน2คนเพราะฉะนั้นอย่างกรุ๊ป A เนี่ยเลือดกรุ๊ป A นะครับก็คือหมู่เลือด A เนี่ยนะครับก็จะเป็น2รูปกับครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับก็เท่ากับ5คนนั่นเองความถี่เท่ากับ5นะครับ B ก็จะเป็นกี่รูปครับ4รูปนะครับ AB ก็เป็น2รูปนะครับแล้วก็ O ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับเป็น6รูปแล้วก็ครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับจากเป็นรูปตรงนี้นะครับรูปภาพตรงนี้นะครับแสดงในรูปแบบที่ค่อนข้างง่ายนะครับเราเห็นค่อนข้างชัดเหมือนกันนะครับจากแผนภูมิตรงนี้นะครับก็ถ้าเราถามว่านะครับฐานนิยมข้อมูลชิ้นนี้คืออะไรเนี่ยเราก็สามารถตอบได้ทันทีเลยใช่ไหมครับดูจากรูปภาพเนี่ยเราจะเห็นว่ารูปภาพที่มีจำนวนเยอะที่สุดนี่คือกรุ๊ปเลือดอะไรครับหมู่เลือดอะไรเอ่ยหมู่เลือด O นั่นเองนะครับและถ้าถามต่อไปว่าจำนวนชาวบ้านนะครับที่มีหมู่เลือด AB เนี่ยคิดเป็นกี่เท่าของชาวบ้านที่มีหมู่เลือด A นะครับเราก็ทำไงครับเราก็นำอะไรครับความถี่ของหมู่เลือด AB หารด้วยหมู่เลือด A นะครับก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับก็เท่ากับ 0.8 นั่นเองก็คือ 4 หารด้วย5นะครับ 0.8 นะครับนั่นหมายความว่านะครับจำนวนชาวบ้านที่มีหมู่เลือด AB เนี่ยคิดเป็น 0.8 เท่าของจำนวนชาวบ้านที่มีหมู่เลือด A นั่นเองนะครับ อันนี้นะครับต่อไปนะครับเป็นแผนภูมิวงกลมนะครับแผนภูมิวงกลมเนี่ยก็เราจะเรียกว่า pie chart หรือ circular chart ก็ได้นะครับก็เป็นการนำเสนอข้อมูลนะครับโดยใช้ พื้นที่ภายในของวงกลมนับแทนนะครับความถี่ของข้อมูลทั้งหมดนะครับแล้วแสดงสัดส่วนของความถี่ของแต่ละข้อมูลด้วยพื้นที่ในแต่ละส่วนภายในวงกลมนะครับซึ่งแบ่งด้วยรัศมีนะครับโดยสัดส่วนของความถี่ในแต่ละข้อมูลนั้นนะครับจะเท่ากับสัดส่วนของขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางนะครับของรูปวงกลมนะครับโดยทั่วไปแล้วจะแสดงสัดส่วนของความถี่ของข้อมูลด้วยความถี่สัมพัทธ์ในรูปแบบของร้อยละนะครับหรือว่าเป็นจำนวนเลยก็ได้นะครับเป็นความถี่เลยก็ได้หรือเป็นรูปแบบของร้อยละก็ได้นั่นเองนะครับ ก็จากตรงนี้นะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับก็ ข้อมูลหมู่เลือดนะครับของชาวบ้าน30คนเหมือนเดิมนะครับเราจะเปลี่ยนการนำเสนอจากแผนภูมิรูปภาพเนี่ยก็มาเป็นรูปแบบของแผนภูมิวงกลมบ้างแล้วกันนะครับตรงนี้นะครับก่อนที่เราจะทำนำเสนอด้วยแผนภูมิวงกลมนะครับเราก็ต้องมาหาขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางของรูปวงกลมกันก่อนนะครับก็เวลาหาก็คือใช้หายังไงครับก็5ส่วนด้วยนะครับ30นะครับแล้วคูณด้วย360องศานี่เองก็จะมีค่าเท่ากับ60องศานะครับที่คือมุม A นะครับเราก็จะมุม A เนี่ยก็จะมีพื้นที่กลางเท่ากับ360องศานั่นเองนะครับ60องศานั่นเอง B ครับ ก็ต้องเป็น8ส่วนด้วย30คูณด้วย360ก็คือ96องศานั่นเองนะครับ AB ก็เป็น4ส่วนด้วย30คูณด้วย360ก็คือ48องศานะครับแล้วก็ O ก็คือ13ส่วนด้วย30แล้วคูณด้วย360ก็คือ156องศานั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็นำข้อมูล มุมของแต่ละค่าของกรุ๊ปหมู่เลือดเนี่ยนะครับก็มาว่าเป็นแผนภูมิวงกลมนะครับก็ได้กรุ๊ป A กรุ๊ป B AB แล้วก็ O ดังรูปนี้เลยนะครับดังรูปนี้เลยนะครับ ก็แน่นอนนะครับว่าอย่างที่เราบอกว่าเราสามารถนำเสนอด้วยความถี่สัมพัทธ์ในรูปแบบของร้อยละก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็สามารถนำเสนอด้วยรูปแบบก็คือแผนภูมิที่เป็นรูปแบบของร้อยละนะครับก็อย่างกรุ๊ป A ก็เท่ากับ 17% นะครับ B ก็ 27% นะครับ AB ก็ 13% นะครับแล้วก็ O ก็คือ 43% นะครับก็เป็นการแสดงรูปแบบในรูปแบบของ แสดงเป็นสัดส่วนนะครับสัดส่วนของข้อมูลนั่นเองนะครับสัดส่วนกรณีที่เป็นร้อยละนะครับเรียกว่าความถี่สัมพัทธ์นั่นเองนะครับ ก็จากตรงนี้นะครับเราก็ลองมาตอบคำถามกันบ้างแล้วกันนะครับจากตัวอย่างเนี่ยนะครับการสำรวจนะครับยอดขายเครื่องดื่มของร้านกาแฟแห่งหนึ่งที่ ในวันที่ผ่านมานะครับได้สำรวจข้อมูลดังต่อไปนี้นะครับก็มีเอสเปรสโซ่นะครับอเมริกาโน่นะครับมอคค่าลาเต้คาปูชิโน่ชาเขียวแล้วก็นะครับชาเย็นนะครับก็เป็นข้อมูลอันนี้นะครับมี4คำถามนะครับให้ลองตอบคำถามนะครับคำถามที่1นะครับคือยอดขายของเอสเปรสโซ่เนี่ยถ้ามีจำนวนนะครับ40แก้วแล้วยอดขายในวันที่ผ่านมามีจำนวนกี่แก้วนะครับจากข้อมูลนี้นะครับ ลองหาดูนะครับข้อที่2ครับยอดขายของเครื่องดื่มแต่ละชนิดมีกี่แก้วนั่นเองนะครับข้อที่3ครับจงสรุปยอดขายเครื่องดื่มที่ได้มานะครับลองสรุปดูครับว่าได้ข้อมูลแล้วเราจะสรุปข้อมูลว่ายังไงบ้างนะครับข้อที่4คือจำนวนยอดขายเครื่องดื่มที่ได้มากที่สุดเป็นกี่เท่าของยอดขายเครื่องดื่มที่ได้น้อยที่สุดครับนักเรียนลองตอบคำถาม4คำถามนี้นะครับลองหยุดคลิปนี้ก่อนก็ได้แล้วลองตอบคำถามด้วยตัวเองนะครับ ก็นะครับจากข้อมูลตรงนี้นะครับเราก็มาดูคำถามข้อแรกเลยมาตอบคำถามข้อแรกกันก่อนนะครับก็ถ้ายอดขายเอสเปรสโซ่เนี่ยมีจำนวน40แก้วนะครับแล้วก็ยอดขายในวันที่ผ่านมาเรากำลังจะหายอดขายในวันที่ผ่านมานะครับมีทั้งหมดกี่แก้วนะครับในการหานี่ก็คือหมายความว่าอะไรครับก็จากข้อมูลนะครับเราก็จะรู้ว่ายอดขายเอสเปรสโซ่เนี่ย 20% เนี่ยก็คิดเป็น40แก้วนั่นเองก็เราให้มา40แก้วนะครับซึ่งเปอร์เซ็นต์ที่เราแสดงมาบนแผนภูมินี่คือ 20% เราก็คิดเป็น40แก้วนะครับหลังจากนั้นก็หาไงครับก็นำอะไรครับถ้ายอดขายเป็น 100% นะครับก็คือ1วงกลมเนี่ยครับในพื้นที่ในวงกลมเนี่ยก็คือคิดเป็น 100% นะครับก็คิดเป็นเท่าไหร่นะครับก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับก็เอา40หารด้วย20นะครับแล้วก็คูณด้วยนะครับ100นะครับก็เท่ากับ200แก้วนั่นเองนะครับนั่นหมายความว่านะครับยอดขายเครื่องดื่มในวันที่ผ่านมาก็เท่ากับ200แก้วนั่นเองนะครับ200แก้วนั่นเองอันนั้นคำถามที่1เราก็ตอบเรียบร้อยแล้วนะครับ200แก้วนะครับจากคำถามที่1เราตอบคำถามที่2ต่อเราไปเลยนะครับว่ายอดขายของเครื่องดื่มแต่ละชนิด มีจำนวนกี่แก้วนะครับเราก็จะหานะครับว่าแต่ละค่าแต่ละยอดขายในของเครื่องดื่มในแต่ละชนิดมีจำนวนกี่แก้วเท่าไหร่บ้างนะครับก็หายังไงครับก็อเมริกาโน่ครับก็ 12% ใช่ไหมครับก็12ส่วนด้วย100แล้วคูณด้วย200นะครับคือยอดขายทั้งหมดในวันที่ผ่านมาของเรานั่นเองเท่ากับ24แก้วนั่นเองนะครับ ก็มอค่าก็ทำเช่นเดียวกันครับก็คือ12นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ อเมริกาโน่อยู่แล้วก็12ส่วน100คูณด้วย200ก็เท่ากับ24แก้วเท่ากันนะครับเท่ากันนะครับลาเต้ก็เป็นอะไรครับ8ส่วน100ครับคูณด้วย200ก็เท่ากับ16แก้วครับ คาปูชิโน่ครับก็ต้องเป็นเท่าไหร่ครับ13ส่วนด้วย100นะครับก็เท่ากับอะไรครับ คูณด้วย200เนี่ยก็เท่ากับ26แก้วครับแล้วก็ ชาเขียวครับก็20ส่วน100นะครับคูณด้วย200ก็40แก้วครับและสุดท้ายก็คืออะไรครับชาเย็นครับก็คือเป็นเท่าไหร่ครับ13ส่วนด้วย100แล้วคูณด้วย200ก็คือ26แก้วเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นนะครับจากข้อมูลข้อที่2เนี่ยนะครับ เราก็จะมาสรุปว่า ยอดขายของที่เราขายได้นะครับเราก็สามารถบอกยังไงได้บ้างครับก็บอกว่ายอดขายเครื่องดื่มที่ขายได้มากที่สุดก็คือเอสเปรสโซ่แล้วก็ชาเขียวนะครับก็คือ40แก้วนั่นเองนะครับก็คือ40แก้วนะครับแต่ละชนิดเนี่ยก็ได้40แก้วเท่ากันนะครับ4แก้วเท่ากันแล้วก็ยอดขายเครื่องดื่มที่ได้น้อยที่สุดก็คือลาเต้นะครับก็คือ16แก้วนะครับ16แก้วนะครับก็ที่จริงก็จะสามารถสรุปในรูปแบบอื่นอีกก็ได้นะครับรูปแบบอื่นได้ที่เราสนใจนะครับที่เราสนใจนะครับ และในข้อที่4นะครับจำนวนยอดขายเครื่องดื่มที่ ขายได้มากที่สุดเป็นกี่เท่าของ ยอดขายเครื่องดื่มที่ได้น้อยที่สุดนะครับในการหาเนี่ยเราสามารถใช้ร้อยละในการหาก็ได้นะครับก็คือหรือเปอร์เซ็นต์ในการหาเนี่ยก็คือ 20% หารด้วย 8% ก็คือ 2.5 นะครับนั่นหมายความว่านะครับยอดขายนะครับเครื่องดื่มที่ขายได้มากที่สุดนะครับเป็น 2.5 เท่าของยอดขายเครื่องดื่มที่ได้น้อยที่สุดนั่นเองนะครับหรือตรงนี้เนี่ยเราสามารถนำจำนวนเนี่ยมาหารกันได้นะครับก็คือ40แก้วหารด้วย16แก้วก็ได้ 2.5 เท่าเหมือนกันนั่นเองนะครับ 2.5 เท่าเหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็จากที่เราเรียนรู้นี้นะครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของแผนภูมิรูปภาพนะครับก็จะเป็นการนำเสนอข้อมูลนะครับโดยใช้รูปภาพหรือสัญลักษณ์นะครับแสดงความถี่ของแต่ละข้อมูลนะครับซึ่งจะกำหนดนะครับในแผนภูมิหรือสัญลักษณ์รูปหนึ่งนะครับแทนความถี่ใดๆนั่นเองเท่าใดนั่นเองนะครับโดยที่เราจะต้องบอกนะครับว่าแผนภูมินะครับ ในแผนภูมิเนี่ยบอกว่าสัญลักษณ์รูปใดนั้นมีความถี่เท่ากับเท่าใดด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ต่อมาแผนภูมิวงกลมครับแผนภูมิก็เป็นการนำเสนอข้อมูลด้วย วงกลมนั่นแหละนะครับวงกลมนั่นแหละนะครับโดยที่เราจะใช้พื้นที่ภายในวงกลมในการนำเสนอนะครับซึ่งจะสามารถนำเสนอด้วยในรูปแบบของความถี่สัมพัทธ์ในรูปแบบของร้อยละก็ได้นะครับร้อยละก็ได้ นะครับ ก็จากที่เราได้เรียนรู้ในคลิปนี้นะครับก็อยากให้นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดที่ 2.2 ดูนะครับในหนังสือสสวทนะครับในข้อที่1แล้วก็ข้อที่3ดูนะครับลองดูว่ามีความเข้าใจมากน้อยเพียงใดนะครับซึ่งหากยังไม่เข้าใจนะครับลองอ่านหนังสืออื่นเพิ่มเติมหรือหนังสือสสวทเพิ่มเติมหรือดูคลิปนี้ซ้ำอีกหนึ่งรอบก็ได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ